ไปถนนคนเดินมา ได้ไส้ทอด ไส้อ่อน ไส้หวานจ้า จิ้มน้ำจิ้ม ใครที่ไม่ชอบของเหนียวนะ จะหมดสิทธิ์เคี้ยวเลย กินกับข้าวมัน เอาช้อนก็ได้ ข้าวมันก็กินกับกับข้าวทั่วไปได้ อ่อมหอย อ่อมหอยใส่ผักเลิศ ยอดชะพลูจ้า แล้วก็ผักขา หรือผักชะอม เห็นไหม กินกับข้าวมันก็อร่อยเด้อ ไปถนนคนเดินมีแต่ของกิน ปลาหมึก ปลาหมึกสด